โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาจัดสกิลเซสซองซิ่งนะครับผม เราเนี่ยจะซิ่งไปเล่นใน map ใหญ่ครับผมเราจะ1-4กันเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะเล่นได้ดีแค่ไหนกันเชียวและก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า let's go เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กันที่แบบ เกาะสวรรค์กันเหมือนเดิม นี่ครับผม ก็เราก็สุ่มเจอแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยเลยทีเดียวเชียว
เตรียมตัว
โอ้โห แต่ว่าตอนเนี้ย คนมันก็เยอะเหมือนกันว่ะ มา
ได้ปืนแล้ว
เราเห็นแล้วครับว่าจุดแดงๆในแมปเนี่ยมันเยอะมาก โอ้โห ชิบหายชิบห้องละ
ขอของหน่อย
เดี๋ยวนะ เราต้องได้ลุยแล้วล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอกระสุนเพิ่ม พร้อมลุย เฮ้ย โอ้ยชิบหายไม่ได้แดก เอาคิวก่อน ฮะ ขออนุญาตลัดเอาของก่อน ไปไหนน้อง นี่ไง แกยิงลงไว้พี่ขอแล้วกัน
Double kill.
โอเคครับ เรายังไม่ได้วอร์ม ยังไม่ทันวอร์มอะไรเลย มันเอาแล้วแต่เย็นๆนั่นน้อง คิดคู่เหรอ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายจะตาย โอเคสวย อะไรเนี่ย มันมานอนอะไรตรงนี้น้อง
Triple kill.
โอ้โห ตาแรกของวันก็เอาหนักเลย ยังไม่ทันวงทันวอร์ม ใจเย็นนะ เยอะมากเลย โอ้โห แม็กเจ็ดก็มี เดี๋ยวนะ
ขอของหน่อย
โอเค เราต้องใส่จับ3ปืนลูดนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะโดนระยะใกล้เยอะมากเลย
ขอของหน่อย
เรามีแค่เกาะหนึ่งด้วย ถ้าเราโดนนี่คือแบบเราน่าจะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย MP เหรอ MP เหมือนกันด้วย มา พ่อหนุ่ม MP40 เหรอฮะ พี่ก็มี ไปไหนจ๊ะ โอเค เรียบร้อยหมดตี มันไม่กดยิงสักทีวะ มันวางเป้าแน่เลย แต่นั่นแหละครับผม ก็เสร็จเราไปนะครับ เพื่อขอคันนะน้อง เฮ้ยวูสเพเกอร์ สวยงาม ใครมาเปิดตาใส่เราวะเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ โดนเปิดตาใส่พี่ขอถอยก่อนแล้วครับ ถอยหมูอยู่ไม่ได้ เฮ้ย อะไรทางขวาวะเมื่อกี้คนดูเห็นปะ ฮันแน่มานั่งแซมแลมแถวนี้น้องเอ้ย บายครับ กลับบ่อ
Unstoppable.
กลับไป โถ่เอ้ยมันมางงๆ หุ้ยโถก้อน โถ โอ้ยชิบหายแล้วมันมายังไงเนี่ยสกายเลอร์ เฮ้ยซ้ายแซมแลม ไอ้นี่มันแซมแลม ว้ามันไม่ยืนยิงวัดเลยว่ะเดี๋ยวนะผมต้องใจเย็นนะคนดูเรามีแค่เกาะหนึ่งและคือแบบสภาพคือจะเป็นไก่สภาพแบบซากไก่ โอ้ยโอ้โหไม่โดนหัว เอาซ้ายแล้วกัน โอเค มันตั้ง เดี๋ยวนะต้องซ้ำก่อนนะเดี๋ยวโดนลัด
Rampage!
เฮ้ยไอหลังคา เองคิดจะลาศพพี่เหรอโอ้โหอุตส่าห์ยิงไว้อย่านะเว้ย ไหนว่านี่มันมีเกาะไหมโอ้โหไม่มีเกาะ ยาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้หลังคามันยังอยู่อ่ะเอาไงดีคนดูเราต้องเข้าไปข้างในนะเพื่อไม่ให้หลังคายิง
ขอของหน่อย
ไอ้ตัวหลังคาเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆเลย คือมัน มาตลอดนะไอ้หลังคาเนี่ยมันต้องมี นี่ไง ว้ายหัวแตก <laughs> ไม่รอดนะครับผม สุดท้ายเองก็ได้แค่อยู่แค่บนหลังคาแหละ
ขอของหน่อย
Killing spree!
และเองก็ต้องตายตาคาหลังคาไปซะ ให้ตายเซ่ นี่ไงมันปล่อยโดนใส่พี่เหรอเฮ้ย อย่าชุบกัน โอ้ยอย่าชุบกันน้อง โอ้โหไอ้วอ ปั๊บ เอ้าหายเดี๋ยวต้องอ้อม เราไปตรงๆไม่ได้ครับผมขออนุญาตซื้อเกาะ3หมวก3มาไว้ โอเค
ขอของหน่อย
ไม่ทันหมวกช่างมันเดี๋ยวเราต้องรีบไปละ ไปช้าเดี๋ยวไม่ได้แดก โอ้ อะไรอ่ะมันกลายเป็นกล่องใครจะไปแดก โอ้โหเสียดายใครจะไปกิน โอ้พี่โอไม่ชอบเลยทำอย่างนี้ เฮ้ยใครมันแซมแลมเปิดแมปใส่เรา ไหนวะ โหตัวมาซะ จากเจ็บหนักจะได้ไปเจ็บเบาอ่ะนะ ใช่ไหม อ้าว ไม่โหมาเว้ย มันได้แค่เปิดตามันไม่กล้ามาใส่หรือตาจริงมันหาเราไม่เจอเลย เอาเป็นว่าช่างมัน แต่ไม่ต้องช่างมันแล้วตอนนี้มันมาละ
ขอของหน่อย
มันมาแล้ว ฮะ เอา มันหายไปไหนวะเอาจริง เอาหายจ้อย หายจ้อยไปอยู่ไซน้อง โอ้ช่างมันนะ โถ ทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันอุตส่าห์โหมาแล้วมันก็หายไป สงสัยเราต้องไปยืน airdrop เอ้ยเราต้องไปยืนคลังแสงโอเคไม่ต้องยืนคลังแสงละมีคนยืนให้เราแล้วคนดู อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบพี่ขอละกันนะน้อง โอเคอุ้ยไอ้นี่ไอ้วอลเยอะเนี่ยโอ้โหไอ้วอลเรามี13ลูกแล้วพร้อมลั่น พร้อมลั่นละ มา ฮะ ไม่อยู่ฝั่งนี้ว่ะแสดงว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเรา เอาละเดี๋ยวเราฝ่าไปเลยดีกว่า
ขอของหน่อย กำลังยึดคลังแสง
มันจะรู้ตัวไหมเนี่ย มันจะรู้ตัวไหมอ้าวไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว
Killing spree!
อย่างนี้ก็เสร็จพี่ครับ มา แถวนี้ มีไหม มันมีถ้าเรายืนคลังแสงเนี่ยมันเด่นมาก โอ้โหแดงๆกำลังจะบอกว่ามันเด่นมาก
Killing spree!
นี่ไง คือแบบเห็นแต่ไกลไงว่ายืนเปิดคลังแสง ใครๆเขาก็ต้องอยากเชยชมของข้างใน ไหนว่ากอสี่โอเคสวย อุ้ยคอซ่าว่ะคอซ่าเอ็ก มาทำไมน้อง มาทำไมเหตุอายบ้านนาละนวลน้อง
Killing spree!
โอ้โหมีแมงมุมด้วย แม่ โอ้โห SVD ด้วย แม่ ก็นะน้องก็ลำบากหน่อยละกัน โอเคเราชิลนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะมาไหมเพราะว่า แย่แล้ว อย่า ว้ายโดดแบบนี้ โอ้โห
Killing spree!
หวานเจี๊ยบ โดดมาแบบนี้แบบเสิร์ฟ แบบชีเสิร์ฟเลยอะ โอเคอย่างนี้ก็คุยกันได้หน่อยนะน้อง โอเคเราได้12 kill แล้วคนดูอย่างนี้เราก็แบบชิลนะเกมนี้ เพราะว่าแบบว่าเหลือ20คนอะถ้าแบบไปถึงท้ายเกมเราอาจจะไปถึง20 kill ก็ได้นะ ถ้าแบบว่ามันเหลือ10คนให้เรายิงเงี้ย โอ้โห ชิลเลยชิลเลย เดี๋ยวเราไปรีหายาฟ้าเพิ่มแบบชิลๆเผื่อมันอาจจะมีแบบว่าผีเฝ้าศพนะ แบบว่าไม่ใช่ผีเฝ้าศพเดี๋ยวเขาเรียกว่าหิวของอ่ะแบบว่าอยากลงมาแก้แค้นแก้นัวแก้เคล็ด มา ยาฟ้า สวยสวย สวยโอ้โห เกมนี้ เกาะสี่ ทำไมมันรีเจอวะพอมีเกาะสี่มันรีหาเกาะสี่เจอเนี่ย มันเศร้าเลยนะน้อง โอเค แม่ เดี๋ยวเราไปดูทางบิมาสกี้บ้างเผื่ออาจจะเจอ เซอร์คิวที่จริงใจ อ่ะเดี๋ยวข้างหลัง ใคร หาโอ้โหเกินไหม เกินไหม อุ้ย แบ่งพี่บ้าง หวานเจี๊ยบนะเนี่ย ตัวเกิดใหม่พี่ชอบ ไอ้วอ กระสุนชิบหายแล้วก็ใส่กระสุนโอ้โห เอาไปแดก เฮ้ยไม่ล้มเชี่ย ชิบหายแล้วเพื่อนมันจะฟาร์มของมาโอ้แมงมุม โอเคยังดีเข้าหัว
Killing spree!
มา โอเค เฮ้ยมันขับบิ๊กฟุต แย่ละ โหของ เอ้ย แย่แล้วมันดันมา มันดันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่ดันหรอน้อง โอ้ยซ้ายมา ซ้ายมาปัดซ้ายก่อน มาน้อง มามอบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมันทำได้ไง ไหนวะ โอ้โหกดแช่ โอ้โห กระโดดยิงงัดหัวโอ้โห โดนเม็ดเดียวโอ้โหน่าเกลียดมาก โอ้โหโคตรดับฝันเลยกำลังแบบยิงตั้งชิวๆหาให้ลงไฮไลท์มันไม่ใช่เลยว่าอย่างเงี้ย
ได้ปืน
โอ้ข้างหน้าเราเดี๋ยวต้องปาดข้างหน้านะ โอ้ยซองใหม่มา ปลายดองมอบ ป่ะ ว้ายขอบคุณครับ โอเค ไหนวะ เมื่อกี้ข้างล่างเมื่อกี้มีคนลงนะ นี่ไงมาเปิดแมปใส่เราละMP5 3ไม่มีเหรียญเปิด
ขอของหน่อย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นข้างใต้นะคนดูเพราะว่า โอ้โหกำลังจะบอกว่าเราจะแอบให้เขาค่อยมาหาเราสรุปมันแอบข้างใต้เพื่อรอเราไปหา แต่ไม่เป็นไรเราไปหาเองโอ้ชิบหายแล้วมือกดไม่โดน ไปเฮ้ยยิงไม่ออกโอเคยังดีเขายิงไม่โดน โอ้โห
Double kill.
ถ้าเจอตัวตึงๆนี่เราตายแล้วนะ
Triple kill.
ถ้าเราเจอตัวตึงๆนี่คือเราแบบด้องละเราด้องขี้แล้วนะ อันนี้คือเรายังรอดอยู่ถือว่าแบบ รอดไปนะผมเจอพวกแบบว่าผู้เล่นใหม่แล้วก็แบบชิวๆอยู่ ยังไม่เจอแบบของแข็งเวทใหญ่ เรานี่แบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครรอโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหน้อง โอ้โหใครล้อเต็มถัง ไม่ว่าจะไปที่ไหนผมก็จะเจอเขาเสมอ ใครรอด ไม่ว่านายจะไปที่ไหนนายก็จะอยู่กับเรา โอ้โหมันยิงกันรัวๆเลยเดี๋ยว ผมขอปืนดีๆก่อนสกามาเดี๋ยวกินนี่เลยสกาดีกว่าคนดู มาหมวก3พร้อม มาครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงนี้เราจะได้ยืน airdrop นะผมอยากได้เกาะ4โอ้โห เอ้าไอตัวยืนเอ้า ยืนชุบหายไปไหนวะ โอเคกลับมายืนแล้ว แดงๆสวย อ้าวอีกตัว ป่าหน่อยน้อง โถ่เอ้ยมายืนทรงยืนชืบอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปิดตำแหน่งให้พี่มาหานะจ๊ะ เขาเรียกว่าขออนุญาต
Quadra kill.
จุ๊บจิ๊บ เคลฟรี โอ้โหมาขับรถมาหาด้วยว่ะ มีขับรถมาหาด้วย ตายซะ
Dominating.
ปะ แม่วิ่งมาอย่างนี้ จะไม่ให้พี่ยิงได้ไง
Unstoppable.
ไม่รอดนะครับ
ขอของหน่อย
โอเค ทางนี้ก็ยิงได้ละ ถือว่าหวานเจี๊ยบอยู่นะครับ โอเค เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเปิดมาได้สวยงาม6 คิวเราก็ถือว่าเป็นการเปิดประเดิม เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกุญแจไม่ใช่ดิเราต้องไปซื้อปืนสลิงมาแล้วก็ค่อยยืน airdrop นะแล้วเราค่อยเดินล่าต่อ ฮะ อะไรอะน้องทำไมมาฝึกโยคะตรงนี้ โอ้โหแสดงว่าแบบเพื่อนชุบมาใหม่แล้วไม่รู้ตัวด้วยนะ โอ้น่าสงสารนะ โอ้โห แย่เลยเพื่อนเองกำลังรอให้เองชุบเกิดใหม่อยู่แต่เองเลือกที่จะแบบยืนแช่ซื้อน้ำปลาให้แม่ เดี๋ยวเรายืน airdrop โอเค มาเดี๋ยวเรายืน airdrop มาแล้วกอดสี่ขอบคุณครับ เสียดาย M79 ว่ะแต่ช่างมันแล้วกัน เราเล่น skill ซองซิ่งงี้เดี๋ยวเรา M79 ไปมันจะแบบมันเรียกว่าไม่สัมพันธ์กันนะ ติดต่อซิ ได้เวลาออกล่าแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคนต่อเลย ผมว่าจะไปทางจุดรวมพลนะ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันยิงมอไซค์ตัวเองทิ้งอะมันจะมาชุบเพื่อน
Killing spree.
โอ้ งงเลยนะอยู่ๆมัน อะไรเนี่ย ไม่ได้มาหนึ่งแต่มาถึงสองเลยเหรอ ไม่ได้มาหนึ่งแต่ถึงสอง หวานเจี๊ย
Killing spree.
บ ขอบคุณครับสำหรับคิวฟรี มันก็ไม่ฟรีหรอกเมื่อกี้ถ้ามันโดนเต็มเหม่งนะมันก็ไม่ใช่ละน้อง โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเรา ไปเอาบัฟกันดีกว่า สวยงาม นี่ผมอยากถามคนดูครับว่าเดี๋ยวนี้คนดูมีใครแบบว่า มีโรงเรียนไหนแบบใกล้ปิดเทอมแล้วไหมครับผมว่าน่าจะเปิดเทอมมานานสักพักแล้วมันน่าจะใกล้ช่วงปิดเทอมแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาปิดเทอมช่วงสิงหาหรือว่ากันยานะครับ อันนี้คือผมไม่มั่นใจเหมือนกัน คือแบบเลยช่วงมานานแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาปิดเทอมช่วงเดือนไหนกัน อันนี้ก็ฝากบอกนะครับผมแบบว่า เผื่อเวลาใกล้ทำคลิปพี่โอจะได้ขยันทำคลิปช่วงเด็กน้อยปิดเทอมนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ อะไรเนี่ย มาวิ่งเอา airdrop เหรอน้อง โอ้โห
Killing spree!
หิวโหยอีสปอร์ต อย่างนี้พี่โอก็ขออนุญาตหวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ในเมืองนี้มันมีคนไหม เพราะว่าปกตินี่มานี่ทีไรเนี่ยต้องมีตัวนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปซื้อชิปเปิดตู้ดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันยิงมาทางเรา มันยิง เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ละ อันนี้ผมว่าไม่ใช่ อันนี้ผมว่าไม่ใช่ละ มันยิงไกลๆแล้วผมไม่เห็นตัวนี่คือแบบผมไม่เล่นแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเหมือนไอตอน SVD ตามเมื่อกี้นี่คือแบบที่มันเม็ดเดียวเข้าหัว เราต้องค่อยๆอ้อมนะคนดู คือการที่เราจะเล่นเนี่ย เราจะต้องมีสติ เราต้องมีสตางค์นะครับผม มีสติไม่ได้ต้องมีสตางค์ด้วยนะ ไม่งั้นเราจะจน คือแบบสตางค์นี่จำเป็นมาก แต่บางทีนี่แบบว่าเราก็ต้องมีสติ ที่จะไว้เล่นกับสตางค์ แต่ตามจริงก็คือเราขี้โม้อะไรไม่รู้ของเรานะ โหยมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไงคนดู คือมันขี้โม้จัด โอ้โห AW ว่ะ AW แต่เราเล่นไม่เป็นไง คือเราเล่นในแมปใหญ่นี่คือแบบไม่ไหวนะ มันต้องเล่นใน 4-4 เงี้ย เออ มัน เรียกว่า เล่น AW ปุ๊บ คือเล่นทีไรเนี่ย คือ AW เขาต้องห้ามให้คนอื่นเข้าถึงตัวเราใช่ไหม แต่เล่น AW ปุ๊บ ผมนี่เล่นทีไรเขาจะเข้าถึงตัวเราตลอดเลย ไม่ไหวไม่ไหว แล้วชอบห้าวดองๆ จะไปเล่นกับเขาไง ชีวิตมันมีค่า อย่ามาซ่ากับพวกเพ่ เอ้ย ใครยิง airdrop วะ เดี๋ยวเช็คก่อนในนี้ เฮ้ย เสียงตีนสั่น โอ้โห นี่ไง โอ้ยเชี่ย ตัวอื่นยิง โอ้โห โกโกวา ชิบหายแล้ว เดี๋ยวต้องปิด ต้องปิด โอ้ ข้ามฝั่งไปฝั่งนั้นไม่ได้ โอ้ยมันโดดยิง โอ้โห เอาจริงว่ะ เอาอันนี้ไประเบิด โอ้โห มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว ชิบหาย โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราอ้อมไปอีกฝั่งไม่ได้ด้วย ปั๊บ ตายซะ เฮ้ย กดยิงไม่ออก โอ้ ตาย โอ้โห โดนคาห้องเลย ตายโง่จัดแต่เมื่อกี้ โอ้โห เสียดายอ่ะคนดู ไปแก้มือใหม่เว้ย โอเค คนดูผมพลาดเองครับผม รอบนี้มาขออนุญาตเอาจริงแล้ว
Know where we are,
โอ้ โห
but I'll get us out of here, Kelly.
จริงก็ ไม่ได้เอาจริงหรอก
I promise.
ก็ตายโง่เองอ่ะเราต้องยอมรับเลยว่าเราแบบพลาดเอง คือเมื่อกี้นี่คืองกไอวอลไงแทนที่จะปิดไม่ให้มันเข้ามาแล้วก็ค่อยยิงไอตัวโกโกวาก่อน แต่ไม่เป็นไร ความผิดพลาดครั้งนี้เราจะจำไว้
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เพื่อพัฒนาต่อไปอ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย อุตส่าห์มาลงที่ที่มันไม่ค่อยมีคนเนอะแต่แกจะลงมาทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปข้างนอกก็ได้ โอ้บนหัว มันมาอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ใจเย็นๆนะน้อง
ได้ปืนแล้ว
พี่โอขออนุญาตทำใจ ไม่ให้รักเธอ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละไม่เกี่ยว <laughs> โอเคมา
ขอของหน่อย
โอ้ยสวยมาเดี๋ยวเราได้ MP40 ไปก่อน ต้นเกมนะ เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อ้าว มันจะต่อยลมทำไม
ขอของหน่อย
และไอ้นี่ วิ่งหนีพี่ทำไม โอ้โหหลังไอ้วอลด้วยช่างมันเดี๋ยวตัวนี้ก่อน ไม่ตาย โอเคโอ้โหโคตรอึดโคตรอันตรายเดี๋ยวนะ ซ้ำก่อน โอเคสวย ออกข้างนอกอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ อยู่หน้าตู้นี่โดนลุมนะจ๊ะ เฮ้ยใครสับคาตานะไอตัวเดิม ยังไม่ไปไหนหรอน้อง
Wipeout.
คือเขาไม่ไปไหนไงคือเขามั่นใจกับสถานที่หลังไอ้วองเขา ก็ต้องลำบากหน่อยแหละกัน เฮ้ยเราจะลั่นยิงทำไมเนี่ย
ขอของหน่อย
โอ้โหว้าวฟัน ทำไมตานี้มันหนักกว่าเดิมเนี่ยทำไมเราชอบไปฟันลมเนี่ยฮะ อ๋อโหนิ้วอ้วนแล้วตอนเนี้ย ตาไหนมันจะเล่นดีก็เล่นดีตาไหนมันจะแบบแปลกๆก็แปลกๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราอยากได้ลูกซองว่ะ ทำไมมันเจอแต่ปืนลูดเนี่ย เราเลยเอา skill ซองซิ่งมาเราก็อยากจะวิ่งซิ่งซอง โอ้โหมีคนชุบกันว่ะ มีคนชุบกันเดี๋ยวเราแลกเกาะ4ก่อนเอ้ยเกาะ3ก่อน400เหรียญเรา ไม่งั้นนี่เรามีแค่เกาะหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปหาเขานี่ผมว่าน่าจะกลายเป็นประเด็นนะ อาจจะเม็ดเดียวกับล็อบบี้ ยิ่งช่วงนี้นี่ไคลอสอาละวาดไคลอสระบาดหนัก เพราะว่าเขากำลังจะ nerf ไงก็เลยแบบว่ายิ่งเล่นเยอะกว่าเดิมอีกให้ตายซิ โดนทีเข่าอ่อนละทวยอ่ะจริงๆ
ขอของหน่อย
แล้วเมื่อกี้มันชุบแล้วมันไปไหนแล้ววะ อ้าวโอ้โหตายละ กดมือไปมั่วเลยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรเราค่อยๆปรับตัวไป มาไอ้น้องอีกสอง ไปไหนจ๊ะ ชุบแล้วหนีเหรอน้อง ในบ้านนี้มีไหม เมื่อกี้เสียงตีนข้างนอกบ้านชัวร์ นี่ไงโอ้โหแดงแดง มาครับนี่ไงเสียงตีนมาเสียงตีนมา
Triple kill.
หวานเจี๊ยบเราครับ โอเค มาได้มา3คิวแล้ว ถือว่าได้น้อยนะ คือ มันยังไม่ถึงใจเราเลย แต่ตอนเนี้ย หงุดหงิดแล้ว ขออนุญาตปรับเลยครับปุ่มยิงเนี่ย วันนี้ปุ่มยิงอ้วนนะขออนุญาตลดเลย มันชอบฟันลงฟันลมเนี่ยรำคาญแล้วตอนนี้ผมลดปุ่มยิงแล้ว คือสำหรับใครที่ถามว่าปุ่มยิงที่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์มันแล้วแต่วันนะครับผมบางวันเนี่ยกดไม่โดนผมก็ต้องขยายบางวันกดโดนบ่อยๆเดินอยู่ๆก็กดฟันเองนี่ก็ต้องเราก็ต้องลดขนาดปุ่มนะ คือมันไม่มีหรอกว่าปุ่มขนาดเท่านี้คมเท่านี้ไม่คมอ่ะมันอยู่ที่นิ้วเราเว้ย ใช่ไหม โอ้ยาฟ้าไม่มี ไอ้ดูอีไดตอด ว้าวบักว้าวโอ้โหเดินมาเป็นบอยแบนด์เอาล้มหนึ่งก่อนเอาล้มหนึ่งก่อน อุ้ยเฮ้ยมันไม่โดนหัวชิบหายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปิดตัว ไม่ใช่ละเดี๋ยว โอ้โหมันไม่ใช่แล้วโอ้ยมาเลยเยอะแยะ โอ้ย เกือบไป เอาไว้วอลมา
Quadra kill.
ปิดก่อน ใจเย็นๆประคำ วี เกาะบินเลย โอ้โหโอ้โหเป็นบวกกันแล้วเดี๋ยวมีเกาะไหมสวยเกาะสาม
ขอของหน่อย
เฮ้ย เอาโล่มาด้วยโอเคสวยเดี๋ยวเราลูด
ขอของหน่อย
เล่นเลยเล่นเลย มาขอนะจ๊ะ ขอนะจ๊ะ โอเค
Dominating.
ขอนะน้องโอ้โห อย่ามาหาวแถวนี้ โอ้โหเมื่อกี้เกาะบินเลย สวยเกาะสามเกาะสามใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม ว้ายสองยาวมาแล้วสองยาว สวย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  โอเค เดี๋ยวกินนี้เราเล่นซองยาวดีกว่า เมื่อกี้นี้คือแบบเกือบตายไปนะคุณดูชีวิตแบบเดือดเดือดนี่แหละเราตามหาความตื่นเต้นไงเป็นไงล่ะตื่นเต้นเลยเมื่อกี้เกือบกลับล็อบบี้นะดีนะไอตัวเมื่อกี้นี่คือแบบเราแดดมาเราเข้าหัวนะ เข็มชุบสวย ยาฟ้าหมดยัง ยาฟ้า ไม่มีไม่เป็นไร เฮ้ยข้างในบวกกันว่ะ ข้างในบวกกันไหนๆมันก็เดือดละตานี้ขอ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้เราซูมตัวข้างล่างทำไมโดนตัวข้างบน โอ้โห ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ หรือว่า แต่ว่าคนเยอะว่ะ นี่ไงคนเยอะตายก่อนเลยเองอะ ซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนลัด
Killing spree.
ไม่ให้นะครับ เฮ้ยเองมาจากไหนเนี่ยเองมาจากไหน โอ้หาไม่ล้มเหรอ เอาดีมันไม่ล้มได้ไงอะ เดี๋ยวขอใส่แม็ก พี่โอมพร้อมลุยแล้วมามอบ มา
Killing spree.
สวยงาม โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนะเราต้องหาที่เล่นก่อน เราไปเล่นข้างล่างนี่ผมน่าจะโดนหลายทางนะถ้าเล่นข้างบนนี่อาจจะแบบมันจะมายากนิดหน่อย เดี๋ยวต้องอ้อมครับผม เราจะวนๆแถวนี้แหละ ถ้าเราไปตรงๆอ้าวโหยเธอหวานเจี๊ยบ
Killing spree.
โอเคดีมากน้อง นี่แหละคิดจะเข้ามาช่วยเพื่อน โอ้โหไม่เข้าหัว มามอบ
Killing spree.
ไป เรียกเพื่อนเองมาซะ ขออนุญาตเอาชิดไอวอลก่อน สวยก่อสีมา
ขอของหน่อย
เมื่อกี้มันมีคนยิงอยู่นะไม่รู้อยู่ข้างบนหัวเราหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องเดินเช็คแถวข้างล่างก่อน ไอ้ข้างบนเนี่ยปล่อยไป
ขอของหน่อย
หมดยัง ข้างนอกไม่มี เดี๋ยวเราเช็คก่อนมันมียาฟ้าไหม เฮ้ยสวย โถก้อนไม่เอาอ่ะเลยเล่นซองยาวดีกว่ารู้สึกกำลังพิ้วเลยซองยาวเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราทิ้งกับข้าวทหารก่อนเผื่อแบบอาจจะมีแบบใครลงมาแดก เอ้า
คิวคูลดาวน์อยู่
โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหไอวอลอยู่ๆไอวอลเข้าตัวเหรอน้องนี่ไงตอนแรกไม่รู้ตัว
Killing spree.
ให้ตายเซ เฮ้ย ข้างหน้าทำไรน้อง ทำไรอีหนู อีหนูทำไร เอ้ยอย่าเพิ่งบวกกัน เอ้ย โอ้โหเสียดายลากหัวไม่โดน
Killing spree.
ไม่เป็นไรลากหัวไม่โดนช่างมัน อ้าวยิงล้มไว้เหรอน้อง
Killing spree.
ก็ว่าอยู่ไม่มีเสียงปืน ไหนจ๊ะหลังไอ้วอลใช่ไหม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ว้ายอะไรเจ้าที่ ชุบเสร็จแล้วก็เสร็จพี่ดิครับ ชุบแล้วก็เสร็จพี่ดิน้องเอ้ย
Killing spree.
โอ้ ยให้ตายสิซาร่า มันหวานเจี๊ยบมากเลยนะ โอเค ข้างบนฟ้า อ้าวพี่เห็นละอีหนู จีไปไหนจ๊ะ มาเป็นของพี่ซะดีกว่า โอ้โหโอ้โหแม่ซิกแซกซิกแซก ซิกแซกเป็นทิกแท็กโท แม่ซอกแซก ซอกแซกเหมือนแลคตาซอยไปโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวแถม เดี๋ยวเอาซ้ำก่อน
Killing spree.
ตายเสซาร่าเอ้าวิ่งไปกินกับข้าวทหารพี่ด้วยโอ้โห ไปครับ ไป มอบ เฮ้ย
Killing spree.
ข้างนอกยิงอีกว่ะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยลูกอีไหนยิง ลูกอีไหนยิงน้องไหนวะ อ๋อหลังรถหลังรถหลังรถเดี๋ยวเราอ้อมซ้ายครับผม ถ้าเราไปตรงๆเราจะโดนเราจะอาจจะโดนซดนะ เราต้องมาทางซ้าย อ้าวมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่เข้าหัว ไม่เข้าหัวเป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการ ชิบหายกูยิงไม่โดน โอ้โหแมงมุมเสียงแมงมุมอย่าไปใกล้มัน โอเคสวย เอาปืนไฟไปแดกเอากระสุนหมด
Killing spree.
เดี๋ยว โอ้ยไม่ตายเฮ้ยอึดจัง เฮ้ยโซเนียพี่ขอพี่ขอพี่ขอ พี่ขอ
Killing spree.
ไม่เข้าหัวว่ะเกือบหลอกเกือบหลอก มาเหรอนะ โอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต โอ้รถก็มา
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ เอาเป็นเอา โอ้ยไม่ยิงก็ได้พี่ไอ้ข้างหลังมาแล้วโอ้โห งงเลยเนี่ยรถวาร์ปไปวาร์ปมา ไอ้รถโปไอ้นี่โปใครรถเชี่ยแล้ว อย่ามายุ่ง โอเค ได้หนึ่ง โอ้ยใครมันตอดอีกแล้ววะ เฮ้ยชิบหายไม่ตายได้ไงวะ แย่แล้วคนดูซอยไอ้แน่
ขอของหน่อย
ซอยไอ้แน่ ไอ้ตัวไกลๆอย่าเพิ่งเสือกดิน้องไอ้วอลพี่หมดแล้วเนี่ย พี่ไอ้วอลไม่พอ เดี๋ยว ชิบหายแล้วไอ้วอลหมดพี่น้อง ซอยไอ้แน่
ขอของหน่อย
นี่ไงแม็กเจ็ดเดี๋ยวเราลอยหลัง มาเฮ้ยยิงไม่โดนเชี่ยแล้วอ๋อหาเขาหัว ไม่ไหวว่ะ พิวแล้วคนดูแต่มันไม่มีไอ้วอลหมดก่อนสมน้ำหน้า